สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าจะไปซื้อต้นไม้จ้ะต้นไม้ที่ร้านขายต้นไม้ที่จันทบุรีเนี่ยจ้ะ ก็จะมาซื้อไม้พืชผักสวนครัวนะ นี่จะเป็นต้นไม้พริกจ้ะต้นพริกจ้ะพริกสวยงามเขาเหลืออยู่ต้นเดียวจ้ะแต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อต้นนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นดาวเรืองจ้ะก็ซื้อดาวเรืองมาด้วยจ้ะวันนี้ สี ดาวเรืองสีเหลืองไม่มีจ้ะมีแต่สีส้มจ้ะ ก็เลยได้ซื้อมา2ต้นจ้ะทุกคน ก็เดินชมจ้ะเดินชม ในร้านนะในร้านขาย ไม้แต่งบ้านไม้สวยงามไม้มงคลต่างๆนะจ้ะในร้านเนี้ยจ้ะ แต่ว่าป้าก็ จะมาซื้อ ต้นไม้ที่ว่าเป็นพืชผักสวนครัวจ้ะ ก็เดินชม ไม้แต่งบ้านไม้ต่างๆไม้สวยงามมาจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็เดินชมเพลินๆจ้าสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ เนี่ยจ้าต้นไม้เขาเลี้ยงไว้สวยนะพูดถึงว่าในร้าน ที่เขาขาย ไม้ตกแต่งอะนะ ไม้ตกแต่งบ้านไม้ตกแต่ง รั้วบ้านหรือว่า ปลูกไว้ ดูสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ก็จะเป็น ดอกหน้าวัวแคระนะก็มีสวยๆเยอะแยะเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะนี่ก็เป็นต้นไม้ อันนี้ก็เนี่ยจ้ะสวยมากเขียว สีเขียว วันนี้แดดร้อนมากจ้ะทุกคนก็ แสง ถ่ายคลิปออกมาสวยจ้ะ อันนี้จะเป็นเฟิร์นจ้ะ เฟิร์นก็นำมา ตกแต่งบ้านได้นะก็สวยจ้ะ ก็ทำให้บ้านดูร่มรื่นนะแต่ว่าป้าไม่ได้ซื้อจ้ะ ก็มาซื้อ ต้นพืชผักสวนครัวจ้ะขออภัยพูดไม่ค่อยนั่นจ้ะ พูดไม่ค่อยถูกจ้ะ ก็ชมเพลินๆนะคะทุกคน เนี่ยจ้ะ ก็ไม้สวยงามทั้งนั้นเลยจ้ะ ร้านขายต้นไม้ก็มีไม้สวยงามแล้วก็มีไม้แบบพืชผักสวนครัวจ้ะ นี่จ้ะกับ จะเป็นกระเพราจ้ะกระเพราขาวจ้ะ ก็ได้ซื้อมาจ้ะ มะเขือเทศก็ซื้อมาจ้ะทุกคน ก็ซื้อมาหลายอย่างจ้ะหลายต้นอยู่เหมือนกันจ้ะวันนี้ ก็ อยากจะนำมาปลูกนะ กะเพราขาวอันนี้กะเพราขาวจ้ะ อันนี้จะเป็นกะเพราแดงจ้ะทุกคนแต่ไม่ได้ซื้อจ้ะซื้อแต่กะเพราขาวมาจ้ะ นี่ก็ซื้อพริกมาด้วยจ้ะต้นพริกก็ซื้อมา 2-3 ต้นจ้ะก็จะเป็นพริกจินดาบ้าง พริกสวนบ้างนะพริกหนูสวนอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยจ้ะอยู่ที่ร้านเขาก็พริกเขาก็ มี พริกออกมาสวยเนาะ นี่ก็จะเป็นไม้ที่ว่าแต่งบ้านนะขายอยู่ในร้านเนี่ยจ้ะก็สวยจ้ะ เศรษฐีรวยทรัพย์เนาะ เนี่ยจ้ะนี่ก็ไม้ดอกอะนะไม้ดอกไม้ ซื้อมาแต่งบ้านสวยๆจ้ะ เดินชมจ้ะทุกคนก็เดินชม เรื่อยๆจ้ะ เข้ามาร้านขายต้นไม้นี่เพลินมากเลยจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะก็มีทั้ง ไม้ดอกไม้ตกแต่งไม้ประดับ ไม้พืชผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยจ้ะที่เลือกมาแล้วก็เนี่ยจ้ะ อยู่ในรถเนี่ยจ้ะก็ได้มาหลากหลายมีมะเขือด้วยจ้ะ มะละกอ ต้นมะละกอต้นมะเขือต้นพริก ต้นดอกดาวเรือง ต้นยี่หร่าอะไรเงี้ยจ้ะ เนี่ยจ้ะก็ใส่รถไว้แล้วก็ซื้อ มูลวัวมาด้วยจ้ะ ก็ จะนำ มาปลูกที่บ้านนะจ๊ะ เนี่ยก็มาถึงบ้านแล้วจ้ะต้นทุเรียนก็เนี่ยปลูกได้ ไม่กี่วันจ้ะ เนี่ยจ้ะก็มาตั้งไว้ก่อนจ้ะที่ซื้อมาเนาะ แดดยังแรงอยู่จ้ะก็ยังไม่ได้ปลูกจ้ะ เดี๋ยวรอให้ เย็นกว่านี้สักหน่อยเนาะแล้วค่อยปลูกจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะซื้อมาตั้งไว้ตรงนี้ บัง ร่มเงาหน่อยหนึ่งจ้ะตรงนี้ ก็จะมีต้นตะขบเล็กๆอยู่แล้วก็ เนี่ยจ้ะ เตรียมดินจ้ะทุกคน เตรียมดินก็เนี่ยจ้ะ ขุดเองจ้ะทุกคนวันนี้ออกแรงเหนื่อยมากเลยจ้ะ ขุดดินจ้ะเพื่อที่ว่าจะปลูกนะปลูกผักสวนครัวอะไรเงี้ยจ้ะที่ว่าซื้อมาจ้ะ เนี่ยจ้า ตั้งไว้ตรงนี้ รอให้เย็นสักนิดนึง ป้าขุดดินตอนอากาศร้อนก็วันนี้ โอ้โห ร้อนมากเลยจ้า แต่ว่าก็ทำไปเรื่อยๆจ้ะ คิดอยากจะทำสวนนะ ปลูกผักปลูกอะไร นี่ก็เริ่มจะอากาศเริ่มจะเย็นแล้วจ้ะ บรรยากาศก็สวยนะ พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าจ้ะ เสียงนกก็ได้ยินเสียงนกนะ ช่วงเย็นๆอย่างเงี้ย ป้าบรรยายอยู่ในรถก็เสียงนกก็ยังได้ยินเลยจ้ะ พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า เนี่ยจ้ะ ก็ลงดาวเรืองไปก่อนจ้ะ นี่ก็ปลูก ซื้อมาสองต้น มะละกอก็สองต้นจ้ะทุกคน ก็เริ่มลงไปแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะ มะละกอก็จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์กับมะละกออะไรนะ แขกดำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยจ้ะ นี่ก็เป็นพริกจ้ะ พริก แล้วก็นี่ก็มะเขือจ้ะ ก็ขุดดินเองอะไรเอง นี่ก็เป็นมะเขือเทศนะ ไม่ทราบว่าปลูกไปแล้วจะยังไงบ้างอะเนาะ จะรอดหรือไม่รอดอะไรประมาณนั้นจ้ะ ก็พยายามจะดูแล อันนี้ปลูกไม่หมดจ้ะทุกคน หมดแรงก่อนจ้ะ เหนื่อยจ้ะวันนี้ เนี่ยจ้ะ ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวก็พรุ่งนี้หรือว่าวันไหนก็ค่อยปลูกเพิ่มจ้ะ เพราะว่าต้องขุดดินนั้นเนาะ ทำเองจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคน ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติด